สวัสดีครับ ตอนนี้เวลาตีสามสิบเก้านาที อันนี้เป็นหวยลาวนะครับ คิดให้ตั้งแต่เนิ่นๆหน่อย เพราะไม่ค่อยมีเวลา ผมให้เลขสิบหน่วยบนนะครับ แล้วสองตัวล่างเดี๋ยวผมก็คิดเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะเขียนใส่อีกหน้าหนึ่งนะครับ จะโพสต์ให้อีกหน้าหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งก็รวมสองตัวล่าง แล้วก็งวดนี้จะให้สี่ตัวตรงไปด้วยนะครับ เป็นชุดสี่ตัวตรงก็ไปซื้อกันดูนะครับ แต่ผมมั่นใจว่ามีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เขียนเรียบร้อยหน่อยดูดีหน่อยครับจะสิ้นปีแล้วก็ขอขอให้ท่านโชคดีในเดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับ ตลอดไปติดตามหนึ่งเดียวนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ